อ่ะคุณผู้ชมขามาตามข่าวเศร้ากันหน่อยนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนักแสดงอาวุโสค่ะป้าเขียด นภาพร หงสกุลจากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งค่ะอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้ป้าเขียดเข้ารับการผ่าตัดเอาเนื้องอกที่บริเวณหน้าท้องออกซึ่งป้าเขียดเองป่วยเป็นมะเร็งมดลูกค่ะอาการโดยรวมหลังจากแพทย์ผ่าตัดแล้วค่อนข้างดีนะคะไม่ได้มีการติดเชื้อหลังผ่าตัดซึ่งตอนนั้นเนี่ยบันเทิงไทยรัฐเราก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมคุณป้าที่โรงพยาบาลค่ะแต่ว่าก็ยังต้องพักฟื้นเพราะว่ามีลิ่มเลือดอุดตันอยู่ซึ่งแพทย์เองก็ให้กลับมารักษาตัวที่บ้านที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะส่วนครอบครัวของป้าเขียดก็คอยดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะก่อนที่เมื่อเช้าที่ผ่านมานะป้าเขียดก็จากไปอย่างสงบค่ะบันเทิงไทยรัฐได้โทรศัพท์ไปสอบถามคุณสมคิดหงสกุลลูกชายคนเดียวของป้าเขียดนะคะบอกว่าคุณแม่จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าตอนเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยสาเหตุจากการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีพิธีรดน้ำศพในเวลา สิบหกนาฬิกาที่วัดสุทธิธรรมนะคะหรือว่าวัดคลองรังจังหวัดปราจีนบุรีและจะมีการสวดพระอภิธรรมเป็นเวลาห้าคืนก่อนจะฌาปนกิจในวันจันทร์ที่สิบสามมีนาคมค่ะบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวป้าเขียดด้วยนะคะป้าเขียดก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถเป็นดาราอาวุโสนะคุณผู้ชมมีหลากหลายผลงานที่ผ่านหูผ่านตาเรามาส่วนใหญ่เนี่ยจะรับบทเป็นคนสนิทของ
ค่ะ
อืม
ใช่
เอ่อตัวเอก
นางเอก
นางเอกเป็น
ค่ะ
นางเอก
แม่นม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม อยู่ในความทรงจำเสมอนะคะ
ใช่ค่ะ กับหลากหลายผลงานนะคะ
อืม
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ